กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงอันศิวิไลซ์ของไทยที่น้อยคนจะรู้ว่า เมื่อสมัยก่อน พื้นที่แห่งนี้เคยมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่อย่างชุกชุม จากหลักฐานคำบอกเล่าและบันทึกของชาวต่างชาติ เช่นบาทหลวงคาทอลิกชาวฝรั่งเศส ที่เดินทางเข้ามายังกรุงสยามในสมัยรัชกาลที่ 3 กล่าวถึงกรุงเทพหรือบางกอกในยุคนั้นว่า เคยมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่อย่างชุกชุม แต่ในปัจจุบันเมื่อเมืองถูกพัฒนาขึ้น สัตว์ป่าเหล่านี้ก็ค่อยๆสูญหายไปตามกาลเวลา เรามาดูกันครับว่าจะมีสัตว์ชนิดใดบ้างที่เคยอาศัยอยู่ในเมืองหลวงแห่งนี้ 1. จระเข้น้ำเค็ม 50 ปีที่แล้ว ในเมืองหลวงของเราเคยมีจระเข้อาศัยอยู่อย่างชุกชุม โดยเฉพาะเขตที่ติดกับแม่น้ำลำคลอง และส่วนที่เป็นป่าชายเลน หรือชายทะเลอย่างเขตบางขุนเทียนและเขตบางนา ก็เคยเป็นบ้านของฝูงจระเข้น้ำเค็ม ซึ่งในปัจจุบันจระเข้เหล่านี้ได้สูญหายไปจนหมดแล้ว 2. นกกระเรียนไทย นกกระเรียนไทยเป็นสัตว์ป่าที่เคยสูญพันธุ์ไปแล้วจากธรรมชาติ แต่ในปัจจุบันได้มีโครงการเพาะพันธุ์นกกระเรียนที่จังหวัดบุรีรัมย์ และมีการทดลองปล่อยคืนถิ่น จนพบว่าสามารถขยายพันธุ์ได้เองในธรรมชาติ ในอดีตเราเคยพบนกกระเรียนไทยอาศัยอยู่ในเขตลาดกระบังของกรุงเทพมหานคร 3. แรดชวา แรดชวา เป็นสัตว์ป่าที่สูญพันธุ์ไปแล้วจากธรรมชาติของไทย และประชากรที่ยังหลงเหลืออยู่บนโลกก็เข้าขั้นวิกฤตเต็มที ในอดีตเคยพบว่ามีแรดชวาอาศัยอยู่ในบริเวณเขตตลิ่งชัน ในยุคสมัยที่เคยเป็นป่าและทุ่งริมน้ำมาก่อน 4. แร้งเทาหลังขาว ในอดีตแร้งเทาหลังขาวเป็นนกประจำถิ่นที่มีจำนวนมากที่สุดของไทย โดยประเมินจากภาพถ่ายเก่าในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น น่าจะมีจำนวนนับร้อยตัว เฉพาะในกรุงเทพมหานคร แต่ในปัจจุบันไม่มีการพบแร้งเทาหลังขาวในธรรมชาติของไทยมานานกว่า 15 ปีแล้ว 5. กระเบนราหู ปลากระเบนราหูเป็นกระเบนน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีน้ำหนักได้ถึง 600 กิโลกรัม มีความกว้างมากกว่า 2 เมตร ในอดีตเคยพบอาศัยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ในปัจจุบันสูญพันธุ์ไปจากแม่น้ำเจ้าพระยาจนหมดแล้ว สำหรับในประเทศไทยเรายังคงพบปลากระเบนราหูได้ในแม่น้ำแม่กลองของจังหวัดสมุทรสงคราม 6. ปลากระโห้ ปลากระโห้เป็นหนึ่งในปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกชนิดหนึ่ง โดยมีน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัม ปลากระโห้มีการเพาะพันธุ์ได้ในสถานที่เพาะเลี้ยงเป็นจำนวนมาก และมีการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในหลายแห่ง ในอดีตปลากระโห้เคยพบอาศัยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ในปัจจุบันได้สูญหายไปจนหมดแล้ว 7. หมูป่า ทุกวันนี้เราคุ้นเคยกับหมูป่าเป็นอย่างดี เพราะในปัจจุบัน หมูป่าเป็นสัตว์ที่ถูกนำมาเพาะเลี้ยงเชิงพาณิชย์เพื่อการบริโภค หมูป่าในธรรมชาติของประเทศไทยก็ยังมีอยู่เป็นจำนวนมาก สำหรับกรุงเทพในอดีต ก็เคยพบว่ามีฝูงหมูป่าอาศัยอยู่ในเขตหนองจอกและเขตมีนบุรี 8. ช้าง ในสมัยยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ในสมัยนั้นยังคงมีป่าอุดมสมบูรณ์ พบฝูงช้างป่ากระจายพันธุ์อยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทย และในกรุงเทพก็เช่นเดียวกัน เคยมีบันทึกว่าพบฝูงช้างป่าอาศัยอยู่ในเขตทุ่งรังสิต และเขตที่ปัจจุบันจะกลายเป็นเขตจตุจักรของกทม. 9. เนื้อทราย เนื้อทรายเป็นกวางป่าอีกชนิดที่ในอดีตเคยสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติของไทย จนครั้งหนึ่งเคยถูกจัดเป็นสัตว์ป่าสงวน แต่ภายหลังได้มีการขยายพันธุ์ได้เป็นจำนวนมาก จนสามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้สำเร็จ และถูกถอดออกจากรายชื่อสัตว์ป่าสงวนในที่สุด ในอดีตเคยพบเนื้อทรายอาศัยอยู่ในเขตวังทองหลาง และเขตลาดพร้าวของกรุงเทพมหานคร 10. สมัน กวางป่าที่สูญพันธุ์ไปอย่างน่าเสียดายตัวนี้ ในเมื่อครั้งที่กรุงเทพมหานครยังคงสภาพเป็นระบบนิเวศทุ่งหญ้าริมน้ำ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสมัน ในอดีตเคยพบว่าสมันอาศัยอยู่ในเขตทุ่งรังสิต หรือที่เรียกกันอีกชื่อว่าทุ่งหลวง มีพื้นที่ 2,000 ตารางกิโลเมตร กินเนื้อที่ทางตอนใต้ของอยุธยา ลงมาจรดกรุงเทพมหานคร เมื่อมีการบุกรุกพื้นที่เพื่อเปลี่ยนสภาพเป็นนาข้าวในสมัยรัชกาลที่ 5 สมันจึงค่อยๆหายไปจากการถูกล่า และสูญเสียที่อยู่อาศัยจนสูญพันธุ์ไปในที่สุด ในปัจจุบัน ถึงแม้ว่ากรุงเทพมหานครจะเปลี่ยนสภาพเป็นเมืองไปแล้ว แต่ก็ยังคงมีสัตว์ป่าบางชนิดที่ปรับตัวให้อาศัยอยู่ได้ เช่นตัวเงินตัวทอง ลิงแสม นากใหญ่ขนเรียบ และนกชนิดต่างๆ เราควรแบ่งปันพื้นที่ให้สัตว์ป่าเหล่านี้อยู่อาศัยเพื่อสืบทอดทายาทต่อไป ด้วยการไม่ไปรบกวนหรือทำร้ายพวกเขา และพวกเราก็อย่าลืมว่า ในอดีตสัตว์ป่าเหล่านี้เคยอาศัยที่นี่เป็นบ้านของพวกเขามาก่อนเราจะมาอยู่เสียอีก